ไม่ทันแล้ว
อ้าว
เออได้กล่องที่สองเออ
อ่ะตัวที่สองมา
เออกล่องที่สองมาว่ะ
อ้าว
โอ๊ยมึนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมกุญแจเปิดกล่องผมเปิดไม่ได้อ่ะ
ท่านกดตัวคิว มีของอยู่มีไอ้นี่อยู่หรือเปล่า กุญแจสมบัติอ่ะ
มีกุญแจสมบัติสองอันแต่เปิดไม่ได้
กดปุ่ม Q มาถ้ามีกุญแจสมบัติก็คือเปิดได้นะ ถ้า Q มากด Q แล้วก็ไม่เจอกุญแจแสดงว่าไม่ใช่ละ
ต้องกดคิวก่อนใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แม่ท่านกดกุญแจยังท่านกดกุญแจยัง
เออให้กินกุญแจเข้าไปก่อนนะ
มีเนี่ย
ครับ
มีรูปธนูอยู่ใช่ไหมมีไอ้ปลายธนูไอ้หางธนูอยู่ใช่ไหม
ใช่มีแต่ว่ามันเปิดไม่ได้นะยังค้างเนี่ยมันไม่มีที่เปิดอ่ะ
ไม่ถ้าคนอื่นเขาคุยไปแล้วอ่ะคนอื่นเขาเปิดไปแล้วอ่ะเออแต่ว่ามันยังไม่เปิดไง
จะ
เออใครที่คุยเป็นคนแรกคนนั้นได้ไง จิ้มที่เท้าตัวเองนะ ซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วจิ้มที่เท้า มา
ได้อีกแล้ว
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้
มันต้องตีก่อนวะครับหรือไม่ต้องรอเปิดกล่อง
เฮ้ยมัน ไม่ต้องตีครับยืนเปิดอย่างเดียวยืนเปิดอย่างเดียว
ไม่ต้องไม่ต้อง ยืนรอเปิดเลย
ขอแค่เมาส์คลิกไปโดนแค่นั้นก็พอ
ขอเมาส์ไปคลิกไปโดนเป็นคนแรก เออ
งงเลยอุตส่าห์กดเปิดได้ ไม่เปิดไม่ได้อีก เนี่ยกุญแจก็มีเนี่ย
ลองออกไปคุยกับไอต
ลุงต้องปิดชื่อคนอื่นด้วย
ัว
NPC ข้างหน้า
ครับจะได้โล่งๆ
ใช่ใช่ NPC ข้างหน้า
อืม
โหลพี่เคยอยู่ ลองออกไปคุย
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ลองออกไปคุยครับ
กดตัวคิวแล้วมันมีภารกิจใช่ไหมครับแล้ววิญญาณองครักษ์
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่กด
อ่า
กดไปเลยกดแล้วเข้ามาเลยกดให้หมด
อยู่ในห้อง ไว้กล่อง
จะตายแล้วครับตายแล้วเหลือ6%แล้วครับ
อย่าลืมซูมเข้าไปที่เท้าตัวเองแล้วกด ได้ละได้ละ อ่า
เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ อ่านไม่ทัน
อ่าดี
ได้ละได้ละได้ละ
อ๋อมันต้องยืนรอเหรอ
ใช
ยืนร่อก็ได้ครับ
ใช่ครับ
อ้าว
ยืนรอครับ
ผมคิดว่าผมกดออกเลยอ่ะ
ยืนรอ ตี อะ
หมายถึงตอนกดกล่องอะครับ
ไม่ ถ้ามันเปิดกล่องได้อะมันจะให้กดตัวหนังสือเพิ่มอีกครับ
อ่า อ่ะสกลดูนะเออ
ได้ตอนกดกล่องถ่ายรูปไปให้หน่อย
ถ้าจะเอากล่องชัวร์ต้องซูมใกล้ๆแล้วครับมุมแนวราบครับลุง
ให้คิวดูหน่อยใช่
อ๋อ นี่นะซูมเข้าใกล้มุนแนวราบใช่ไหม กดโดนเนาะ
แอดแบงค์เปิดเซฟมากี่เดือนแล้วครับ
ครึ่งปีแล้วเซิร์ฟเนี้ย ถึง 10% แล้วหยุดตี ไปคลิกรัวๆเลย คลิกรัวๆอย่างงี้ ได้ละ
โอ้ไม่ได้เลยเนี่ยใช่ว่าคุณเจดูเหมือนว่าจะมีแสงเอ้าไม่ได้อีกละ
เออ
อะไรวะบั๊กเฉย
เห็นไหมทำอย่างนี้นะสกลจำไว้นะสกล
ก็ผมมันขึ้นว่าให้ใช้กุญแจอยู่ข้างในนั้นอะไร
ก็นี่ไงเนี่ยกุญแจซื้อกุญแจมาใช่ไหม กดนี่ตรงนี้ใช่ไหมซื้อมา เสร็จแล้วมันจะได้ item มาตรงนี้ใช่ไหม แล้วกด double click ปุ๊บปุ๊บกุญแจมันก็จะโผล่มาตรงนี้
อ่า อ่าแล้วไงต่อ
แค่นี้แหละก็จะสามารถคุยกับกล่องได้
เออมันบอกว่าอะไรกุญแจอยู่ในนั้นต้องใช้กุญแจอะไรอ่ะก็ผมก็ตัวฟิวมันมีอยู่แล้วอะ
เขาเปิดกุญแจในห้องหรือเปล่าต้องออกเข้ามาใหม่
ไม่ถ้าไป ซื้อกุญแจ คนวังหรือเปล่า
กินนี่
ดู
กุญแจนี่นะ
ดูดีๆนะ
ผมงง
มันมีดอกละ20,000กับดอก60,000นะ
ใช่ผมซื้อดอก20,000มานี่
แล้วกดปุ่ม Q แล้วก็มันอยู่ตรงนี้ไหม
ใช่อยู่
อยู่แสดงว่ากดไม่ทันโอเค
ไม่มันกดทันถ้ามันกดไม่ทันมันจะบอกว่าคนอื่นกำลังเปิดอยู่
ใช่ใช่
ถ้ากดทันแล้วเปิดไม่ได้นี่ไม่รู้แล้วนะ
จับได้สองกล่องเปิดไม่ได้เลยผมอ่ะ
ออก warp เข้าใหม่ครับลองออก warp เข้าใหม่ตอนเนี้ยบอสจะไม่ตายอ่ะ
ทำ quest จอมเทพจอมมันยากไหมครับ
หายได้ของดี
จะตายดีกว่า
ยากครับผมนะ
พี่กดในห้องต้องออกเข้าใหม่
ตายแล้ว
มึนด้วย
ต้องออกเข้าใหม่ดู จำยากครับผมจอมเทพจอมมารในกด double click 2ครั้งเลยนะ
ผมเพิ่งเข้าเกมมาเนี่ย <laughs> ประเด็นนะ
กด double click ตั้ง2ครั้งเลยนะกว่าจะเปลี่ยนได้นะฮะ
ได้ตั้งสองครั้งละเปิดกล่องไม่ได้
กดซื้อใบมาอย่างเงี้ยครับผมนะแล้วก็กินมันกด double click ติ๊กๆเงี้ยโอ้โหผ่านเลยจะผิดกลายเป็นจอมเทพจอมมารเลยโคตรยากนะ
<laughs>
ไม่มีเซิร์ฟไหนยากกว่านี้ละ
งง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 ไป เปิดไม่ได้
มัน บางทีมันอาจจะบั๊กก็ได้นะผมเคยอยู่
ใช่
กด
ต้อง
ออกเข้า
เปิด
ออกเข้าเกมใหม่ครับ
ใหม่
กล่องไม่ได้
ออกเข้าเกมใหม่แล้ว warp
มาใหม่ยากตรงหาตังแน่ๆ55
ขึ้นเข้ามาใหม่
เอ้ผมเพิ่งเข้าเกมอะ งง
ถ้าเปิดไม่ได้ก็ต้องออกเข้าเกมใหม่ครับเคลียร์เกมทิ้งแล้วเข้าใหม่
ไม่น่าทันแล้ว
ยังทันอยู่ตอนนี้ได้กี่ตัวละตอนนี้ได้กี่ตัวละห้าตัวตัวที่ห้ามั้ง
สามสี่สี่ว่าเหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้มาสองตัวน่าตัวที่ห้าครับ ใช่ผมได้กล่องมาสามกล่อง สี่กล่องมาดีกว่า
แต่วันนี้จอไม่ดำเลยมองเห็นกล่องเห็นอะไรชัดเจนว่ากดเปิดแล้ว <laughs> เปิดไม่ได้ไป
คนมันน้อยครับวันเนี้ย ต้องขยับตามจินโฮนะถ้าจินโฮมันไปตายตรงนู้นกล่องมันจะเกิดรอบอ่ะ
ต้องมาจุดที่ไม่ค่อยมีคนด้วยนะ เนี่ย
ได้อีกแล้วจ้า
ได้แล้วจ้าห้ากล่องละห้ากล่องละ
ได้แล้วจ้า
ห้ากล่องละห้ากล่องละ
เรา <laughs> วิ่งตาม
ปักละจ้า ปักละจ้า
อ้าว
มันแล้วกล่องมันจะหายไปไอ้ยกุญแจจะหายไปป่ะหรือซื้อแค่ครั้งเดียว
ไม่หายไม่หาย
ถ้าไม่เปิดก็จะไม่หายครับ
ทำไมดาบโล่เยอะจัง
ทำไมกุญแจมัน
เปิดทีเดียวเลย
ลุง
คาอยู่ที่ภารกิจ
มันโกงฮะมันโกง อาชีพไหนโกงเขาก็ไปเล่นอาชีพนั้นแหละ เป็นเรื่องปกติ
อะไรนะคุณตน
กุญแจมันอยู่ในช่องเดิมอ่ะยังมีอยู่อ่ะ
ก็กดได้เรื่อยๆครับ กดเปิดควิก
กดได้เรื่อยครับกดได้เรื่อย
นอกจากจะหมดบอสแล้ว ถึงจะต้องซื้อใหม่ครับ
เกมดี
แล้วก็ไปจะเปิดกล่อง
อ่าว่าไงครับคุณแมว
อาชีพอะไรเวทเร็วครับ ไปแระ
อ่า อาชีพในเวทเร็วไม่รู้เหมือนกันฮะ
เอ๊
รู้สึกว่าเวทไม่ค่อยมีใครเล่นหรอกครับผมนะ
เอวามึงจะมายืนตรงนี้ทำไมก่อนที่อื่นเยอะแยะเดี๋ยวคุณ Saiber ตามมาไปตรงนี้ก่อน
ได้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 
ได้
โอ้โหไม่ทันเลย แม่ใครมาเหยียบตีนหลวงพี่วะไม่กดไม่ทันเลย
<laughs>
แม่โอ้โหเหยียบตีนกันเฉยเลย
เออ
กองตกใส่หัวยังกดไม่ได้อะคิดดูเอา <laughs>
เอา
เอวา ติดอีกแล้ว
เราเป็นได้จินโฮอีกตัวไหม
ล่าบอสต่อไหมผมกรีนแฮร์เอง
อ๋อกินแฮเอง
เฮ้ย AN มาด้วยเหรอ
ไหนมีด้วยเหรอ
มีเนี่ยอยู่เนี่ย ตีอยู่เนี่ยอยู่หลังท่านแหละ
อ๋อตีใช่ใช่แม่ตี
ขอหน้าเว็บเกมหน่อยครับ
วิดีโออยู่
ลิงก์ ดูคลิปที่หน้าโปรไฟล์ครับผม คลิปที่หน้าโปรไฟล์คลิปที่ปักหมุดเอาไว้อะเออ
ไอ้อะ เดี๋ยวอยู่ใกล้ฉัน
มันต้องมันตายเกิดกี่ครั้งครับเนี่ย
ไม่เขาเปิด10 ตัวครับวันนี้ทุกที่มันจะเปิดแค่ถ้า
ห้าตัว
เกิดตามปกติแค่ทีเดียว
เฮ้ยจ่อออกมาออกมา
อือฮึ
อย่ามึนนะอย่ามึนนะ
อย่ามึนพออย่ามึนพออย่ามึนพอ
อย่ามึนนะอย่ามึนอย่ามึนอย่ามึน
เฮ้ยไม่ตุย
อย่ามึน
ใกล้ใกล้ใกล้
โอ้โหไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ได้ละจ้า
โอ้ไม่ทันนะ
ได้ละจ้า
ไม่ทันนะ
เหนื่อยเหนื่อย
นี่
ไอเลนโบไอเลนโบ
ชวนไอ้เรนโบว์แรงด้วย จิ๊บจิ๊บ จิ๊บล่อตีมันจิ๊บล่อตีมันหน่อยนะ
ต่อเตะ ทำไมมีคนยืนมองว่าผมเห็นไปเลยไม่ค่อยมีคนตีแล้ว
ติดตันติดตัน
เราเก็บของ
เฮ้ยหมีโลก
มีโล่มีโล่มีโล่
ไม่เอา เอ้ยใครมาทิ้งกันตรงนี้วะ
ไปด้วย
มันเอามันลากมาดิ
อ้าวเซิร์ฟค้าง ทำไมผมค้างอ่ะ
ไม่ไง ค้างครับ
ไม่นะ ไม่ค้างนะ
เฮ้ยทำไมผมค้างอ่ะ
ครับ
อ้าว
ไปแล้ว
อ้าว
ล่วงไปสองคนแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหใครลากมาวะน่ะ
เซิร์ฟระเบิด
แล้ว ระเบิดแล้ว
เด็กยี่ห้ออะไรอ่ะ
AS
ไม่หลุดไม่หลุดนะ
เรียบร้อยนี่ไงมีคนบอกแล้วเรียบร้อยครับ
ใน3 BB ไม่หลุดนะ
อ่า
โอ้หายไปครึ่งห้องเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห เราไปอยู่ทำไมเนี่ยถอยก่อนโอ้โห
3BB หรือเปล่า
ใช้3 BB ไม่หลุดนะเอ้าล่วง
สวัสดีครับ
เรื่องมันมะม่วงเลยทีเนี้ย
นี่ครับ
มีกิจกรรมอะไรมั่งอ่ะผมพอดีติดธุระ
โอ้ยจะหมดแล้วครับเขา
มาเร็ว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 
มาห้องจิน
ตีจินโฮ
กิน
โฮเร็ว
กันอยู่ครับ
เร็ว
ฮะจิโน
ตีห้องจินโฮเร็ว
ไปยังไงอ่ะไปไม่เป็น
เอา
อ่ะ
งานหยาบแล้ว
ไปฉางอันครับวับบนครับสุสานครับ
อ๋อ อ๋อจิโนผมเข้าใจว่าตัวใหม่ไอชื่ออะไรนะ
อยู่วังเหรอ
นั่นมันอยู่วังอ่ะ
เออเออเข้าใจผิดครับเดี๋ยวโอเคจิโนเดี๋ยวไปเลย
แนวหนึ่งแนวหนึ่ง
ครับผม
โอ้
เรียบร้อยเข้าเกมไม่ได้ด้วย
เอาไม่ได้เหรอ
ตายหมดอะตรงนั้นอะมีโล่ตีตายหมดอะ
ผมเข้าเน็ตมือถืออยู่
เข้าเกม
พี่แชร์จออยู่เนี่ยเห็นไหมแชร์จออยู่เนี่ย
เชื่อมือถือ
ได้เห็นครับดูอยู่ไม่หลุด
เออ
โอ้ยมึนโอ้ยมึน
หายไปเยอะเลย
มันเกิดได้ไงครับหมีโลก
GM แจก
ไม่ เกมแจก
อืมเข้าเกมไม่ได้เหรอ
แล้วมาเยอะขนาดนี้
เข้า
กล่องเพียบเลยเฮ้ย
เข้าเกมไม่ได้
เดี๋ยวมีกล่องเพียบเลยอยู่แค่หกเจ็ดคนเองเนี่ย
บอสจะตายแล้วเหรอบอสไม่ตายมั้ง
ใช่
มอสจับมือ
ใช่ เหลือห้าเหลือหก
โอ้โหวันนี้เปิดสนุกเลย
รอกดเปิดไม่ไหวข้างใน
อุ้ยโอ้โห
มอนเยอะเกิน
เข้าเกมไม่ได้อ่ะ
เข้าไม่ได้เหมือนกันครับ
ครับ เซิร์ฟล่มเหรอพี่
ไม่มันน่าจะโดนยิงครับ ไปบางคนที่หลุด
อ๋อ ของผมมันค้างอ๋อเนี่ยเข้าได้แล้ว
หนึ่งเออ
เซิร์ฟเน่า
เอ้าเด้งอีก
มา
โอ้โหดูดิกล่องเปิด เร็วๆๆๆๆๆๆเร็ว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 
โอ้โห
ไปละไปละ มีสองอันมีสองอัน
โอ้โหแม่งเอ้ย
มันมีใต้ตีนหมี
เข้าไม่ได้
โอ้มี
โคตรเซ็งเลย
เอ้ย
<laughs> มี
มีแม่งเมื่อกี้กำลังจะได้เลย
ต้องหัว skill หมูแหละ แดงเหลือง
เข้าได้ยัง
เขียว
ไม่ได้เลยครับ
ของผมปล่อยเน็ตมือถือเข้าได้ละ
เน็ตมือถือเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงลองเข้าดูแป๊บ ออกเข้าได้แล้ว โอเค
อ่ะตีเอาตีมันไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนตีหมด
เอาเข้าไป
เอาไม่รู้ตัวไหนตัวไหนตีหมดกูเนี้ย มั่วตัวไปหมด
เอาเข้าไป
อ๋อสุสานหลง ซื้อกุญแจแป๊บ
ไม่ต้องซื้อแล้วครับ
ไม่ต้องเหรอครับ
เข้ามาตีหมีโล่ใช่เข้ามาตีหมีโล่เดียวแล้วครับมันไม่กินโอหมดแล้ว
อ๋อโอเคครับ
มีกล่องหนึ่งยังไม่ได้เปิด
มันน่าจะรักมันบั๊กแหละ
เข้าไป หนู โอ้หมีโล่หมดแล้วนี่
อือหือ
เมื่อกี้เปิดได้แล้วโอ้โหแม่งตายเฉย
จริง หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับไม่ทันแล้วครับ
อ้าวหมด เวรกรรม
เฮ้ย
อืม
ใน หมีไม่เหลือสักตัวโอ้8 อัน8 อันกดแล้วนะ ฟืบ ฟืบอุ้ย
ลุงได้แปดเลยเหรอ
ตำรารวมมารได้8 อัน ฟืบแต่งสอง ปานอสูร
โอ้โหได้อะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
โจมตีสาม
โอ้โหได้อะไรก็ไม่รู้
เกลือจัด โคตรเกลือ
โอ้โห
โจมตีสาม
แยกให้หมด แยกให้หมด
พระสุธาฟื้น
ทำไมโอ้โหกันเป็นแถวเลยอ่ะ
มันเกลือครับ
แยกให้หมด
เกลือ